โอ้ เงินรางวัลก้อนโตมีควายวิ่งออกเอ้ยเขาเรียกควายมีกระทิงวิ่งออกมาดีกว่า ไม่ว่าควายแล้ว แต่หัววันนะ720ครับ
SK Slot
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาพบกับเกม Buffalo Win นะฮะหรือเรียกได้ว่า เรียกว่าอะไรเกม รางวัลหัวกระทิงนะครับเอ้ยโหผมลืมบอกผมมาจากไหนผมมาจาก SK Slot 789 นะครับผม SK Slot 789 นะครับชื่อนี้จำไว้ให้ดีเลยนะครับผมฝากอัตโนมัติเพียง1วินาที มาต่อกันนะครับต่อกันที่วัวกระทิงเนี่ยนะครับ นะมา Buffalo Win นะครับมาเกมนี้ครับก็เดิมพันสูงสุดถึง 4,000 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต่ำสุดถึง4 บาทนะครับ เรางบน้อยครับวันนี้มี 1,600 ครับผม มี 1,600 นะวันนี้ เราจะมาแตกโชว์คุณผู้ชมครับไปเลยก่อนเลย20แต่พอกดปุ๊บมันจะแบบ จึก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 เลยว่ะพอแบบตอนแรกมันก็ดูเกมมันก็ดูหลวมๆนะ interface ดูไม่มีอะไรนะพอเรากดเดิมพันปุ๊บมันจึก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 แล้วเอฟเฟกต์วูบวาบครับดูดิวูบวาบวูบวาบต้องมีสิงโตมีสัตว์ป่าวิ่ง โอ้โห จึกจึกจึก งานดูจังหวะเขาด้วย เออ ก็จี้จี้ดีเหมือนกันคุณผู้ชม มายังไงเพิ่มเปิดตูเปิดแถวมาโอ้โหไม่มีอะไรครับเหลือ3แถวเหมือนเดิม ตึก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  ตลกคุณผู้ชมเสียงดนตรีมันพาฮาอยู่นะ ฟังเดี๋ยว ตึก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 นะโอ้แต่เริ่มไม่หาแล้วเงินไหลเรื่อยๆเลยครับ ชักไม่เข้าคุณผู้ชม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรฟีเจอร์ไม่เสียแล้วพอไม่ตังไม่พอแล้วไปครับเอาครับหมาป่าแยกร่างครับผม คืออะไรคืออะไรหมาป่าอีกเปิดแถวคืออะไรหมาป่าอีกเอาไปดิหมาป่าหมาป่ายังไงยังไงยังไง SK 789ยังไงล่ะ หมาป่าไหมหมดหมาป่าครับโอ้ เงินรางวัลก้อนโตมีควายวิ่งออกเอ้ยเขาเรียกควายมีกระทิงวิ่งออกมาดีกว่า ไม่ว่าควายแล้ว แต่หัววันนะ720ครับ มาไปครับโอ้โหบวกมา400ชื่นมื่น แต่หัววันพลังแก๊งหมาป่าล่าเริงก็คือ นะ easy อ่ะ easy ผมบอกเลย พยองครับผมบอกเลยผมพยองครับผมต้องดูครับเดิมพันไป40เลยครับผมพยองครับตึกจึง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  มายาวแฮะ จะแตกอีกรอบหรือเปล่านะ เช เฮ้ยนานไปปะเนี่ย เฮ้ยค้างมาเลยเฮ้ยไม่มีอะไรรอตั้งนาน บอกชอบฟังเพลงพวกจัดให้อย่างงดงามเลยเปิดไม่ลงสักทีครับ มา ฮะ เอาว่าเปิดแถวว่าเปิดแถวนกอินทรีมาทำไม พี่วัวกระทิงก็วิ่งมาดีๆนกอินทรีวิ่งมาขวางอันไหน นี่พลังเลข9ครับ เลข9มา9มานกอินทรีบินมาขวางอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้ เล่นไปเล่นมาก็เพลินดีเหมือนกันครับ เพลินดีเหมือนกันครับ มาครับเราวัวมา สิงโตเอ้ยนกไอ้สิงโตตัวเมีย หมาป่า โอ้ยชักเวียนหัวคุณผู้ชม เอาพลังตัวคิวแยกล่างแตกตัวไปดิเอานกอินทรีบินมาขวางอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห มันมาได้ยังไงวะเอ้ย ไม่พอใจนกอินทรีเนี่ย หลายทีแล้วนะ โอ้โหกดไปกดมาเริ่มเข้าเนื้อคุณผู้ชม เจอพลังนกอินทรีบินมาขวาง เฮ้ยยังไง พลังเลข10นะนกอินทรีดูขวางอยู่วะเนี่ยโอ้โหมา3ตัวเลยโอ้แม่เจ้าโอ้โหหงุดหงิด หงุดหงิด เริ่มหงุดหงิด เอาพลังเสือแยกล่างไปไงพึบพับพึบพับ พึบพับพึบพับเสือ โอ้ไปมีอะไรแต่เงินรางวัลก็ยังพอได้ต่อชีวิต ไม่เจ็บไม่พูด ไป ไป ยังไง เฮ้ย ชักเงียบ นี่เล่นตาละ40อยู่นะ40ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หรือว่าอะไรยังไงดีเรา ว่าต้องถดถอยดีกว่าเดี๋ยวมันจะ เจ็กหนัก มันจะเจ็กหนัก เริ่มเจ็กครับคุณผู้ชม เหลือแต่ละ20จึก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 โอ้ โหชักเงียบเอาว่ะมาแล้วว่ะมาว่ะพยองว่ะโอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูแล้วมันมีอะไรวูบวาบ ยังไง เฮ้ยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชม ยังไงคุณผู้ชมผมเจ็บ หมดแล้วคุณผู้ชมผมว่าวันนี้ผม เฮ้ย จิกเล่นจิกเจ็ก500พอแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย ต่อชีวิตนะคุณผู้ชม มาขวางคุณผู้ชมโอ้ย โอ้ กดไปแบบหมดเรี่ยวหมดแรง มีความหวังอีกแล้ว ดูมีความหวัง เลขตกเลข9มาต่อเนื่องวินตีพินมันหยุดไม่อยู่ครับ โอ้เสือก็มาขวางโอ้ เลข9สิก โอ้โหเอ้ยมาพลังตัวเคครับ ตัวเค ต่อแดง ตาแดง วันนี้ ชุบชีวิตโอ้โหหมดกันนะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ ไป ยังไง ยังไงเรา ฮิกิ มาดิครับมาดิครับพลังเล็ก10ตาแดง หมาป่ามาฝางโอ้โห30โอ้โหว่าไปรู้แทบตาย จิกกะจิกจิกกะ จิกกะจิกจิกกะ จิกจิกกะโอ้โหเจ็บนะเนี่ยคุณผู้ชมผมเจ็บไปเนี่ยหายไปพันแล้วเนี่ยคุณผู้ชม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามท้อ ควรท้อ มาเลยครับมาเลยครับก็มาเลยครับ โอ้ยคุณผู้ชม สาแก่ใจ มันต้องพอแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ SK Slot 789ฝากไว้ก่อนครับคุณผู้ชมพบกันใหม่ไอ้ Buffalo Win ลาก่อย บอกเรียกแผลใจแป๊บ